สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี นะฮะสำหรับคันนี้ก็เป็นของ อาชัยภูมินะครับ เมื่อวานนี้มาถ่ายคลิปแล้วนะครับพอดีกดผิดพลาดนะครับ ลบออกไปหมดเลยนะครับ เป็นงานพิเศษเลยนะครับของลูกค้าหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับคันนี้นะฮะ รอลงแลกเกอร์แล้วก็สีจริงนะครับ
มุกมุกมุก
อ่ะไออันนี้เป็นมุกใช่ไหมครับช่างต้น
โอ้สีล่อมุกล่อมุก
โอ้อันนี้เป็นรองมุกนะใช่ใช่ไหม
ล่อมุกล่อมุก
โอ้รองมุกบ่
ล่อมุกครับล่อ
ครับครับถ้าถ้าภาษาไทยนี่เขาเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ลงลงมุกใช่ไหม ลงมุก
ครับลงมุกลงมุก
เออเพราะว่า เอฟ ซี บาง ท่านเขาก็ฟังอีสานไม่รู้เรื่อง
ก็เลือกสีเลือกสีทับหน้า
ทิสีทับหน้าใช่ไหม อ๋อ
ตัวนี้สีของผืนตัวนี้
ครับผม นี่เก็บนิดหนึ่งนะครับผมมันย่นนะนิดหนึ่งนะฮะก็จะลงใหม่นะครับตัวนี้อ่า นี่นะครับ
นี่ข้างใน
ก็เราไม่ไม่รักไก่นะฮะคือ ไม่มีการรักไก่นะครับก็เอา ให้ลูกค้าสบายใจทำให้ดีที่สุดนะครับ นี่นะ นี่เอาจนแบบคือเหมือนป้ายแดงนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับให้ดูของจริงเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ต่อไปก็เป็นลงลงมุกใช่ไหมครับช่างต้น
ลงมุกลง
ครับผมลงมุก ผมก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะภาษาไทยเนี่ย
สีทับหน้านี่
สีทับหน้าเนาะ
สีทับหน้า
ครับ นี่นะครับผมก็ดูนะฮะไม่มีรอยเจาะนะฮะนะฮะดูสวยๆเลยนะครับผมไม่มีรอยเจาะนะฮะ นี่สวยๆนะครับ คันนี้ระบบเยอะนิดหนึ่งตัว G นะฮะระบบเยอะอยู่ ไม่รู้สายอันไหนตัวเป็นไหนนะเยอะแยะมากนะครับผมสำหรับตัว G นะฮะ นี่ก็จะโถดให้เวลาช่างนั้นให้ช่างไอ้นิวเข้ามา เอาตัวโหลดโชคออกไปทีเดียวเลยมันจะไม่ต้องเสียเวลานะฮะ ใกล้แล้วนะครับผมก็ไม่เกินห้าวันนะฮะลูกค้าทางชัยภูมินะฮะเตรียมรอรับเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่เกินไม่เกินห้าวันนะครับผม ไม่เกินห้าวันนะครับ รับรถเลยนะครับผม อันนี้วันอังคารเนาะช่างต้น เออวันศุกร์น่าจะเสร็จนะครับผม วันศุกร์อาจจะได้รับรถนะครับ ไม่งั้นก็ต้องต้องเร่งให้มันให้มันส่งรถส่งรถวันศุกร์เพราะจะได้นัดลูกค้าโอนเลย ท่านอยู่ตรงทางสนเนาะ เพราะมื่อนี้ลงลงมือกับมือประกอบมือคัดเนาะ วันศุกร์ก็ไปส่งเพิ่น อันนี้เป็นสีพิเศษนะครับก็ก็จะมันหลายขั้นตอนเหมือนสีแก้วนะครับ ในทางผู้กำกับงานนะฮะ สีสามขั้นตอนนะครับ แลกเกอร์ก็เป็นของอ่านกแก้วนะครับ เป็นแบบเอาเอาง่ายๆว่า number one นะฮะคันนี้นะครับ ก็เป็น แบบพิเศษให้เลยนะครับผม นี่นะครับ แลกเกอร์เป็นของนกแก้วเลยนะครับนี่นะฮะ number one เลยนะครับ ผมบอกว่าคุณภาพนะครับ ไอ้ตัวตัวตัวรถนี่ตัวเขาอื่นยังสร้างตัวนี้ เทนเนอร์ป่ะ โอ้เทนเนอร์แบบสองอย่างนี้เลยตัวนี้ โอ้ ครับผมสุดยอดเลยนะครับผมช่างต้นขอบคุณช่างต้นนะฮะที่จัดให้นะฮะสวยๆนะครับผม อ่า เอฟ ซี อ่าท่านเจ้าของรถเห็นก็อย่าลืมนะฮะติดไปนวมนะครับค่าน้ำชงน้ำชาให้ช่างต้นหน่อยนะครับ เพราะเป็นงานจะทำให้สุดยอดเลยนะฮะ นะครับ กำไรเหลือไม่เหลือไม่ไม่ว่า <laughs> ไม่ไม่นะครับไม่ไม่คำนึงนะฮะให้สวยก่อน มันนี่ทีมงานน้องบัวบ้านบ่มาอีกป่ะเจ๊
อืมทำงาน
ฮะโอ้ยเห็นงานนอกจากวันเสาร์อาทิตย์
ทำงาน อืมก็วันหยุด แล้วก็จะเลิกอืมหยุดวันทำงานก็เลยหยุด
นี่นะครับ ผมก็จะได้เงินนะฮะ พี่น้องนะครับ ก็ นะครับ เงินนี้บ่แม่นที่ได้ง่ายได้พี่น้องนะครับ ผม เราก็ทำจนแบบ ให้ลูกค้าแบบถูกใจนะครับ นี่ก็เป็นแบบแลกเกอร์พิเศษนะฮะ อ่า ทาง พี่สาวทางชัยภูมินะฮะบอกจัดไปเลยนะครับ จัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ เมื่อที่ไปกรุงเทพเอ้ยมันนี้ได้ที่กรุงเทพแล้วครับเมื่อว่ารถมา เมื่อวานนี้ สร้างหลุนหมด พอคิดเนอร์ยังไงเป็นของสองเคมันเป็นบอสร้างต้น
โอเคหมดเลย
เบิดเลย
ทุกเคมาเลยเนาะครับ
หมดทุกอย่าง
ทุกระบบเลย นะครับ
ได้เงินดีไปสองปี
แต่ว่าเงินไม่ใช่สองเค
จะเรียนออกมา
อืม พูดไป ทำไปนะฮะ เราไม่ต้องเอากำไรหรอกเราผลงาน เออ เอาหนาไว้ก่อนไอ้เพชรเอาหนาไว้ก่อน
ตายทั้งวัน
อืม พอดีแดดอยู่จางต้นเดี๋ยวแล้วก็ไปซื้อของอืม ขอโทษขออภัยกับพี่น้องทางเอ่อพี่ ไอ้อยู่อิหยังก็ศรีสะเกษเด้อนะครับเมื่อวานไปถ่ายคลิปมาแล้ว กลับมาฮอดบ้านนะครับกำลังตัดต่อ <laughs> ไปกดรูป กดรูปหายหมดเลย <laughs> เอ้ของดีเจเมืองศรีนะครับ ผมกับพี่ตำรวจทาง กรุงเทพนะครับ ผมผมไปอัดคลิปมาแล้วเมื่อวานนี้นะครับที่มาทำการตัดต่อแล้วมัน เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับ ผมขอโทษขออภัยหลายนะครับ นะครับ ครับ เจ้าแล้วครับผมเจ้าแล้ว ตื่นแต่เช้าเก้านาฬิกากินข้าวกินข้าวกินน้ำยังนี่
ยัง
ว่าคือว่าซั่นเนาะบัดนี้สร้างนี่
คนละไป คนละคิดตั้งหนา
ไป กินเดียว
ไปกินข้างหน้าโอ้เฮ็ดคนที่แล้วสิไปกินเอาพุ่นโลตัสไปกิน ไอ้ เค เอฟ ซี ไปกินไอ้
ไปจอดให้เรากินหอนๆเอาก็ได้
อืม หากินไอ้กระโมกระทะเนาะหากินไอ้สุกี้เนาะ ระบบงานนะครับ สอง เค หมดนะครับผม ดีขึ้นไปอีกก็คือโนเกียวนะครับเล็กเกินโนเกียว นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาต อ่า พักไว้ส่ำนี้นะครับเด้อนะครับเดี๋ยวมือมันแล้วประกอบแล้วนะครับเฮ็ดแล้วที่ลงคลิปให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องขอบคุณครับผม นะครับขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครับผม กรุณากดติดตามคลิปหน้าในเด้อพี่น้องเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ